ปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม
ฟักข้าวเป็นพืชพื้นบ้านซึ่งมีชื่อเรียกกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่น เช่น ขี้กาเครือ ผักข้าว หรือ มะข้าว ผลของฟักข้าวมีลักษณะคล้ายรูปไข่ กลมรี โดยที่เปลือกจะมีหนามเล็กๆอยู่โดยรอบ ผลสุกมีสีแดงอมส้ม หนักประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง กิโลกรัม ฟักข้าวอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนซึ่งมากกว่าแครอท สิบ เท่า มีไลโคปีน และยังอุดมไปด้วยสารอาหารอีกมากมาย ซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมในการบริโภค และถูกนำมาแปรรูปเป็นเครื่องสำอาง จึงถือได้ว่าฟักข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีอนาคตสดใสอีกหนึ่งตัว ที่สามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้เกษตรกรผู้ปลูกอย่างแน่นอน
ตอนนี้ครับผมอยู่ท่ามกลางสวนของคุณวโรชาและคุณแตงโมแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นสวนที่เป็นไร่นาผสมผสมนะครับมีพืชหลายอย่างแต่เราจะไปเจาะลึกที่ฟักข้าวกันนะครับว่าเขาจะปลูกยังไงและเขาอยู่ข้างหลังผมแล้วครับผมทำเป็นไม่รู้ไปอย่างนั้นแหละครับ ถึงดึงนี่อยู่นี่เลย สวัสดีครับคุณแตงโมครับสวัสดีครับคุณพ่อวโรชาครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ผมเป็นอารักษ์จากรายการเกษตรศาสตร์ครับผม
ครับ
จะมาสอบถามเลยครับผม
ฮะ
ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผม
ค่ะ ชื่อแตงโมมีนาจันทโชติค่ะ
แตงโมมีอาจารย์โชติคุณพ่อเหรอครับ
ครับ อ่าวโรชาจันทโชติฮะครับ
อ๋อ วโรชาจันทโชตินะครับผม
ครับ
คุณแตงโมครับ คุณแตงโมทำอะไรอยู่ครับเพราะว่ายังเป็นสาวอยู่เลย
ตอนนี้ก็เรียนอยู่ค่ะปีสาม
อืม
มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะคณะบัญชี
อ๋อมกรุงเทพ
ค่ะ
ไปกลับกรุงเทพอะนะ
ไม่ค่ะก็จะกลับมาช่วยพ่อเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อแล้วคุณพ่อเหรอครับหลักๆทำอะไรครับ
ของผมเหรอฮะหลักๆก็คืออาชีพเกษตรกรเนี่ยแต่หนักไปทางเอ่อเกษตรผสมผสาน
ครับ ยังไงครับที่ว่าเป็นเกษตรผสมผสาน
อืม ผสมผสานในที่นี้ก็ก็ดูหลักๆฮะมุมมองของของผมเนี่ยจะรู้จักกันดีก็คือว่าของเราเนี่ยอ่าเป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ
นะของกศนอำเภอวิเศษชัยชาญทั้งหมดทั้งปวงเป็นที่ศึกษาดูงาน
ครับ อืม
นะของเราจะโดดเด่นมากทุกคนจะรู้จักหมดมะนาวแป้นวโรชา
โอ้โห
นะฮะ ที่ไปที่มาฮะพอปลูกมะนาวด้านฝ่ามือจะเห็นมะนาวนะซ้ายมือจะเป็นฟักข้าว
อ่าฮะ ครับผม อ่า
ฮะทั้งหมดทั้งปวงอ่ะของ
นี่ตรงกลางมีมะละกอคั่นด้วย
ใช่ฮะ
แล้วสุดท้ายก็คือว่าไอ้พืชพวกนี้มันก็ขายได้ของมันแหละแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพืชที่โดดเด่นของสวนกลายเป็นฟักข้าว
อ๋อถูกต้องแน่นอน ครับตอนนี้มาแรง
เพราะเพราะอะไรอะครับผมฟักข้าวมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ฟักข้าวตอนนี้คือเขาจะมีประโยชน์เรื่องช่วยเรื่องป้องกันมะเร็งอะค่ะสูง
อืม
ใช่ค่ะคนก็จะนิยมกินน้ำฟักข้าวแล้วก็เรื่องพวกเสริมสวยค่ะตอนนี้เขาจะนิยมเอาไปทำครีมกัน
ทำไมอะมันมีสารอะไรในนั้นนะครับถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์
อ่าตัวนี้นะฮะก็บอกตามตรงไอ้เรื่องสารเบต้าแคโรทีนค่อนข้างจะสูงมากกับ
อ่าฮะ ครับผม
เขาเรียกพืชผักอ่าหรือไม้ชนิดนี้สีเรื่องสีเห็นไหมอ่าถ้าฟักข้าวตอนนี้ตอบโจทย์แล้วอ่ามากกว่ามะเขือเทศห้าสิบเท่า
ครับ อืม โอ้
มากกว่าแครอทสิบเท่า
ไอ้พวกสาร
สีเนี้ยฮะพืชสีเนี้ย
ผู้ชมครับเบต้าแคโรทีนนี่คือจะเป็นพืชสีแดงสีส้มนะครับผมแต่ในฟักข้าวมีมากกว่า
ใช่ครับฮะประมาณ มากกว่าฮะเยอะกว่า
โอ้โห ก็เรียกว่ามีประโยชน์มากๆและตลาดเป็นยังไงครับตอนนี้
ฮะ ใช่ฮะ ตอนนี้ก็ผมทำป้อนไม่ทัน
อ๋อเหรอ
ป้อนไม่ทันป้อนไม่ทันในที่นี้เราเราค่อยเป็นค่อยมาจากสามต้นนะฮะช่วงสองปีนะแล้วเราขยายมาหนึ่งไร่
ครับ ครับ
นะฮะขยายมาหนึ่งไร่ปุ๊บเราดูแล้วความเป็นไปได้ว่ามันไปตลาดต้องการบริโภคอะไรเงี้ยปุ๊บ
อืม
พื้นที่เราไม่มี
ครับ
อ่าก็จะเห็นเลยเราใช้พื้นที่ในท้องร่องให้เกิดประโยชน์เพราะในท้องร่องเลี้ยงปลาได้อย่างเดียวแต่ถ้าปลูกฟักข้าวอยู่ข้างบนข้างล่างปลาก็อยู่ได้
อ่า โอ้โห
เห็นไหมแทนที่จะปลูกบนพื้นที่เนี้ยไม่ได้ฮะ
ครับครับ
มันมาบังแสงมะนาวมะละกอนะชะอมเท่านั้นเองหลักการคิด
ครับ ครับ คือฟักข้าวเป็นพืชไม้เลื้อยอย่างที่เห็นมันจะเลื้อยไปเรื่อยถ้าเราเราทำคานไว้มันเราก็ปลูกได้
ใช่ฮะอย่างที่เห็น ได้ฮะครับ
และทั้งหมดพื้นที่นี้มีเท่าไหร่ครับผมพื้นที่มีเท่าไห่ร่
อา ตอนนี้พื้นที่ในสวนที่ที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยคือแปดไร่
ครับ ครับ
นะฮะพอแปดไร่ปุ๊บนะฮะเราก็นำเสนออ่าไอ้นู่นอ่าเขาเรียกอะไร พืชไม้เลื้อยไม้ล้มลุกพืชผลอะไรเราก็ต้องแบ่งเป็นโซนโซนออกไปนะฮะเนี่ยหลักการบริหารการจัดการนะฮะ
ครับ แล้วแล้วฟักข้าวปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็เข้าสองปีแล้ว
สองปี
ฮะสองปีแล้ว
สองปีรายได้นี้เยี่ยมยอดเลย
โอ้ง่ายมากฮะฟักข้าวเนี่ยอ่าถ้าเป็นไอ้นั่นไม่ดูถูกเขาก็คือเหมือนปลูกทิ้งขว้างอะนะ
อ๋อเหรอ
ครับปลูกทิ้งขว้าง
คือมันง่ายมากเลยเหรอฮะ
ง่ายฮะมันเป็นตระกูลไม้ป่า
โอ้โห
ครับ
สมัยก่อนที่บอกว่าปลูกหลายอย่างในสวนเนี่ยแล้วทำไมฟักข้าวถึงกลายมาเป็นพระเอกได้ทำไมฟักข้าวถึงกลายมาเป็นแบบพืชที่เรียกว่ามีความต้องการสูงมากได้ครับ
ก็คือตอนนี้ฟักข้าวเขากำลังเป็นกระแสค่ะว่าพวกคนที่นิยมรักสุขภาพอะค่ะเขาจะหันมากินกันค่ะเพราะว่าเขามีประโยชน์จริงๆนะคะ
อืม หมายความว่าเราปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอตอนนี้
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขยายเพิ่มเติม
ค่ะ
โอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาพบกับวิธีการปลูกฟักข้าวแบบเจาะลึกกันอีกทีแล้วกันนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าฟักข้าวปลูกมั่วๆไปเถอะแต่มันขึ้นของมันเองถูกไหม
ถูกค่ะ
จริงเหรอ ปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม